มาเปลี่ยนบรรยากาศเรื่องของหุ่นยนต์ที่
ครับ
ครับ
นับวันก็เหมือนคนขึ้นทุกทีนะ
ใช่
ความฉลาดหลักแหลมการแสดงสีหน้าอารมณ์คงเคยเห็นหุ่นยนต์โซเฟียใช่ไหมครับ
อ๋อที่เป็นหุ่นยนต์เหมือนกับผู้หญิงหน้าตาดูออกฝรั่งฝรั่งสวยๆหน่อยแต่ทำไมเหมือนไม่มีผมใช่ไหมคุณดาว
อ่า ใช่
ครับคือถ้าหากว่ามองผ่านๆเนี่ยมองไกลๆเนี่ยจะนึกว่าเป็นคนจริงๆนะครับเพราะ
ครับ
อ
อ่า
ว่าเธอสามารถแสดงสีหน้าพูด
า
ครับ
คุยตอบโต้ด้วยอารมณ์ที่
ใช่
เหมือนกับมนุษย์จริงๆได้ด้วยครับ
อืม
ไม่ใช่แค่หุ่นยนต์โซเฟียนะครับจะมีหุ่นยนต์อีกมากมายที่สามารถแสดงอากัปกิริยาเต้นรำร้องเพลงให้ความบันเทิงแต่ที่สำคัญก็คือว่าเราอาจจะไม่ทราบว่าคนไทยวิศวกรชาวไทยนักลงทุนด้านอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ไทยก็ถือว่าไม่น้อยหน้านะครับ
ครับ
บางบริษัทเนี่ยเขามีผลผลิตในการที่จะส่งไปออกเมืองนอกนะครับไปตั้งฐานการผลิตที่เมืองนอกก็มีนะแล้วก็มีสมาคมผู้ประกอบการระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ไทยเนี่ยซึ่งก่อตั้งมานานพอสมควรแล้ว
ครับ
ครับ
มีสมาชิกมากมายเป็นร้อยบริษัทเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูความคืบหน้าของอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ไทยครับ เรามีสมาคมเรียกว่าสมาคมผู้ประกอบการระบบอัตโนมัติ แล้วก็หุ่นยนต์ไทยใช่ไหมฮะ จนถึงขนาดนี้ต้องถือว่ามีบทบาทสำคัญขนาดไหน
ก่อนหน้าที่มีสมาคมเนี่ยพวกคนที่ทำด้านนี้ก็อยู่กระจัดกระจายกันพอกระจัดกระจายกันเสร็จปั๊บเนี่ยปัญหาที่เจอคือเราก็ไม่รู้จักกันแข่งกัน
ครับ ครับ
แล้วก็ทำงานใหญ่ๆไม่ได้คือถ้าเรามารวมกลุ่มกันเราจะสามารถแข่งขันกับต่างชาติได้พอรวมกลุ่มกันเราก็มีการแบ่งปันความรู้กันได้นะฮะเราสามารถเป็น center ให้ติดต่อกับภาครัฐได้ในธุรกิจเนี้ยที่เป็นคนไทยเท่านั้นเนี่ยมีพอสมควรมีหลายร้อยอยู่
ครับ
นะฮะเราก็มารวมกันได้สัก200บริษัทที่จะร่วมกันเริ่มต้น
มันมีความหลากหลายแบบไหนครับเป็นหุ่นยนต์ทั่วๆไปหุ่นยนต์บริการหุ่นยนต์อุตสาหกรรม
อ๋อครับ
แต่ละบริษัทมันมีความโดดเด่นยังไงบ้างครับ
โอเคครับก็คือในสมาชิกสมาคมเนี่ยจริงๆมี5ประเภท
อ่า
ประเภทที่1คือผู้ผลิตหุ่นยนต์
ครับ
ซึ่งหุ่นยนต์ที่ผู้ผลิตในนี้เรามีตั้งแต่หุ่นยนต์อุตสาหกรรมหุ่นยนต์บริการ
ครับ
มีพวกโดรนพวกที่อยู่ใต้น้ำคือพวกที่ไปดูตามท่ออะไรต่างๆกลุ่มที่2คือกลุ่มผู้ที่เอาหุ่นยนต์ไปใช้ตอบโจทย์
โดนด้วย ครับ
นะเช่นไม่ว่าจะเป็นเอาหุ่นยนต์ที่เขามีขายตามท้องตลาดไปตอบโจทย์ต่างๆอันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า System Integrator นะเราก็จะมีกลุ่มนี้
ครับ
ต่อมากลุ่มที่3คือเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของระบบ vision
อ่า
กล้องเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ในระบบอัตโนมัติได้ด้วย
ครับ
ในการตรวจจับนู่นนี่นั่นอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันก็คือกลุ่มของซอฟต์แวร์
ครับ
เกี่ยวกับ automation สุดท้ายคือกลุ่มที่เราตั้งใจอยากได้มากแต่ยังไม่มีเลยก็คือว่า
อ่า
ผู้ที่เป็นผู้ออกแบบและผลิตพวกของอุปกรณ์ชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเช่นเซ็นเซอร์มอเตอร์แต่เรามีเงื่อนไขคือไม่ต้องเป็นไทยก็ได้4กลุ่มเมื่อกี้ต้องไทยล้วน
โอ้เหรอ
ต้องเป็นบริษัทคนไทยเท่านั้นแต่กลุ่มที่5เนี่ยเป็นต่างชาติก็ได้แต่ขอให้มีการทำ
ครับครับ
R&D และผลิตในเมืองไทยส่วนใหญ่ต่างชาติเขามองว่าไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตไม่ได้เป็นฐาน R&D เราก็เลยยังไม่มีสมาชิกกลุ่มที่5เข้ามา
เราเห็นหุ่นยนต์ที่มันสามารถทำงานได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว
ฮะ
ตอนนี้มีพัฒนาการหุ่นยนต์ที่พยายามที่จะทำให้เหมือนมนุษย์มากที่สุด
ครับ
อย่างเช่นโซเฟียของแฮนสันที่ฮ่องกงเนี่ย
ฮะ
เขาบอกมีแผนที่จะขยายการพัฒนาผลิตปีเป็นพันๆตัวเลยอะ ครับอันนี้เรามองยังไงครับเราสามารถทำอย่างนั้นไหมหรือว่าเราควรจะแบ่งตลาดกันยังไง
จริงๆหุ่นยนต์มีหลายกลุ่มนะฮะ ถ้าแบ่งจริงๆตามถูกต้องอ่ะ13 กลุ่มด้วยซ้ำ
ตามกลุ่มเลยนะ
คราวนี้หุ่นก็มีตั้งแต่ robot industrial robot นะครับมีหุ่นที่ใช้ประเภทเครื่องดูดฝุ่นก็เป็นหุ่นโดรนก็เป็นนะฮะหรือที่เป็น humanoid คือเลียนแบบคน
ครับ
หรือเป็นพวก service robot ที่ไปคอยเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟจานเสิร์ฟนู่นเสิร์ฟนี่นะฮะ ภาพรวมคือตอนนี้หุ่นยนต์ฉลาดขึ้นกว่าเดิมมากไหมตอบว่าฉลาดขึ้นกว่าเดิมมาก
ครับ
นะฮะแต่ละกลุ่ม 13 กลุ่มเนี่ยฉลาดไม่เท่ากันนะฮะเพราะว่า Industrial Robot ก็จะเน้นแข็งแรงบึกบึนไม่ต้องฉลาดมากแต่ส่วนที่เป็น Humanoid ก็ต้องฉลาดหุ่นยนต์ที่เป็นดูดฝุ่นตามพื้น
ครับ
สมัยก่อนแรกๆก็จะชนไปทั่วไม่ยอมไปไหนถูกไหมฮะตอนหลังๆก็เริ่มฉลาดเพราะฉะนั้นฉลาดมากขึ้นนะฮะแล้วฉลาดมากจนน่ากลัวไหม ยังอีกไกลเพราะว่าตอนนี้เลเวลของ AI ที่จะมาใช้ทำงานเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็น specific AI ก็คือเฉพาะเรื่องที่สอนไว้เท่านั้น มันยังไม่ใช่ general AI คือคนเราเนี่ยเป็น general คือฉลาดมากคิดได้ทุกเรื่อง AI ยังไม่ถึงขั้นนั้น
เรามีบริษัทของคนไทยที่พยายามพัฒนาหุ่นยนต์แบบนี้ไหมฮะ
ตอนนี้เรามี Service Robot มีนะฮะเช่นหุ่นยนต์ดินสอเราก็มีหุ่นยนต์ Industrial Robot ก็มีนะฮะคือพวกเป็นแขนกลหลายๆยี่ห้อมีพวกของ หุ่นยนต์ที่เป็นโดรนนะฮะก็จะมีอย่างโซเฟียคือ AI ที่พูดตอบโต้ได้ ซึ่ง Siri ก็ในโทรศัพท์มือถือก็พูดตอบโต้ได้
สิริก็คนไทยทำนะ
ใช่แต่โซเฟียเนี่ยคือมีหน้าตาเปลี่ยนแปลงตามคำถามด้วยเพราะฉะนั้นคำถามคือถ้ามีเป็นพันๆตัวก็ไปใช้ทำอะไรคือไปใช้เป็นประชาสัมพันธ์ได้ไปใช้ในการแบบสอบถามต่างๆก็ได้ตัวนี้มันเป็น cobot
Cobot
Cobot ย่อมาจาก Collaborative Robot คือหุ่นยนต์ที่ทำงานร่วมกับคน
ครับ
เขาก็มีฝันว่าอย่างนี้ครับมีพนักงานทำงานในรายการผลิต
ครับ
แล้วก็ข้างๆบางกระบวนการที่มันใช้สมองน้อยคนต้องใช้สมองเยอะใช้นิ้วมือเยอะๆเนี่ยคนพอใช้สมองน้อยปุ๊บก็เอาตัวนี้มาใส่อันนี้ถ้าให้อยู่กับคนได้เนี่ยมันจะต้องมีความสามารถในการที่ว่าถ้ามันจะเจอจ้าเอ๋กันเนี่ยต้องไม่ทำให้คนบาดเจ็บนี่พี่ลองเอามือแตะมันต้านมันครับต้านมันต้านมัน
อ๋อ
เนี่ยครับพอพี่ต้านมันถึงค่าหนึ่งมันจะหยุดเลยฮะพี่ออกแรงได้เลยครับ
อ๋อครับอ๋อนี่หยุดเลย
ใช่ไหมแปลว่าตอนนี้คือทำงานข้างคนได้
อ๋อ
มีปัญหาปุ๊บมีไปชนอะไรนิดนึงหยุดจะปลอดภัย
เรามีตลาดต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
ครับของเราตอนนี้คือ Eureka Automation นะฮะ Eureka Automation เนี่ยเราก็จะทำ3อย่าง1คือเครื่องจักรเรียกว่าเครื่องจักร tailor-made คือตามโจทย์นะครับ2คือระบบการที่เอาหุ่นยนต์ไปแทนคนเราเรียกว่าเป็น Production Automation คือทำให้การผลิตเป็นอัตโนมัติ อย่างที่3คือการจัดเก็บเคลื่อนย้ายคลังสินค้าอัตโนมัติเราเรียกว่า Logistic Automation ฝั่งเครื่องจักรเนี่ยเราก็ส่งออกไป 12 ประเทศทั่วโลกนะครับ มีเม็กซิโก อเมริกา เซาท์แอฟริกา มีโปแลนด์ รัสเซีย มีอินเดีย แล้วก็แถวแถวนี้นะครับ ตั้งแต่เวียดนาม อินโดนีเซีย อะไรครับ หลายที่
เห็นว่ามีบริษัทย่อยอยู่ที่อินเดียด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าเรามีลูกค้าที่อินเดียค่อนข้างเยอะเนื่องจากอินเดียเป็นประเทศใหญ่ จริง ๆ แล้วอุตสาหกรรมที่เราทำอยู่เนี่ยเครื่องจักรและ automation เนี่ยภาคใต้ของอินเดียจะเจริญเฟื่องฟูมากมันจะเป็นแหล่งผลิตของรถยนต์ทุกอย่างอยู่ที่ภาคใต้หมด แต่เผอิญมีลูกค้าบางส่วนอยู่ภาคเหนือ แล้วไม่มีคนทำแบบนี้ เราก็เลยไปตั้งสาขาที่ภาคเหนืออยู่ใกล้นิวเดลีเพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าที่อยู่ที่ภาคเหนือ
ใช่
คือไม่ใช่มีบริษัทเราบริษัทเดียว จริงๆ ในประเทศไทยมีหลายบริษัทที่ส่งออกไปต่างประเทศ แต่พอเราส่งออกเทคโนโลยีหรือระบบที่มันดูแล้วเฮ้ยนี่มันมาจากประเทศไทยเหรอเนี่ย อันนี้ทุกครั้งจะเป็นแบบนี้เราจะภูมิใจ จริงเรามีพนักงานอย่างที่เนี่ย110 คน เป็นคนไทย 108 มีวิศวกรต่างชาติ 2 คน ซึ่งเนี้ยก็เป็นคนที่เรา recruit มาจากที่เรียนที่ AIT นะฮะเพื่อที่จะมาเพราะเรามีโปรเจกต์ต่างประเทศก็จะให้น้องเขาช่วย คนไทยเราจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารภาษาอังกฤษอยู่ เราก็เลยต้อง recruit ต่างชาติมาช่วยเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เรามีแผนการที่ขยายธุรกิจของเรายังไงครับอนาคต
เดิมเมื่อก่อนเราก็อยู่ในประเทศตลาดในประเทศนี่พอตลาดในประเทศเราอยู่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยการแข่งขันก็เริ่มแรงขึ้น เพราะว่าต่างชาติก็มาแข่งด้วย เราเลยต้องหาที่ที่เราจะไปแข่งกับเขาได้ในราคาที่เราอยู่ได้ เราก็มองว่าการแข่งขันกับพวกยุโรปตะวันออกเป็นเป้าหมายของเรา เพราะฉะนั้นตลาดในต่างประเทศที่ยุโรปตะวันออกส่งเครื่องจักรไปขาย ก็จะเป็นเป้าหมายที่เราจะไปแข่งขันด้วย นี่คืออันที่หนึ่ง อันที่สองคือเมื่อก่อนเราอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์100%เดี๋ยวยานยนต์ไฟฟ้ากำลังจะมา เมื่อยานยนต์ไฟฟ้ามาเนี่ย อุตสาหกรรมยานยนต์จะลดตัวไปเยอะ เพราะเมื่อก่อนชิ้นส่วนมันมีเป็น30,000ชิ้นนะฮะพอยานยนต์ไฟฟ้ามาเหลือพันกว่าชิ้นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยจะเรียกได้ว่าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยจะฟุบลงไปทันทีนะฮะ เราก็รู้ว่างั้นเราอยู่กับยานยนต์ไม่ได้แล้ว เราก็ตั้งเป้าว่าเราต้องไปทำที่ไม่ใช่ยานยนต์เพิ่มนะฮะซึ่งเราก็เริ่มแต่อิเล็กทรอนิกส์นะครับมีเรื่องของ food หลากหลายเรื่องเพราะฉะนั้นทิศทางของเราก็คือว่าเราจะต้องไปรองรับในอุตสาหกรรมอื่น ๆ ให้มากขึ้น
Thailand 4.0 กับเรื่องของหุ่นยนต์ต่างๆมันสอดคล้องไปด้วยกันยังไงครับ
ไทยแลนด์ 4.0 เนี่ยเป็นนโยบายที่ภาครัฐคิดขึ้นมาอยากให้ประเทศไทยเนี่ยมีรายได้จากอุตสาหกรรมใหม่
ครับ ครับ
ๆ
โอ้
ซึ่งเรียกว่า New S Curve
ครับ
ก็มีอยู่หลายตัวด้วยกัน
อือฮึ
หนึ่งในนั้นนี่คืออยากได้รายได้เพิ่มจากอุตสาหกรรมระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์
โอ้ครับ
ซึ่ง ฝันในนั้นเนี่ยก็เป็นได้ 2 อย่างจริงๆก็คืออย่างที่หนึ่งก็คือทำไงให้ประเทศไทยเป็นแหล่งดึงดูดให้นักลงทุนที่เกี่ยวกับเรื่องระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์มาลงทุนเพิ่ม
อ่า ครับ
อย่างเช่นลงใน EEC
อ่า
ซึ่งจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อ เรามีตลาดที่เพียงพอ หรือไม่ก็ต้องมี
อ๋อ
benefit เช่นทำแล้วต้นทุนถูกอะไรเงี้ยเขาถึงจะมาลงเพื่อจะเป็น
ครับ
center ในการผลิตเอาไปขายทั่วโลก
อ๋อ
หรืออีกทางหนึ่งคือนอกจากจะเป็นการมีโรงงานมาตั้งแล้วเนี่ยก็คือ
ครับ
ประเทศไทยอาจจะมีการใช้ระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์
อาๆ
อย่างกว้างขวาง
ครับ
ทำให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้น หรือถ้าฝันหนักกว่านั้นคือ
อา
ส่งออกไปด้วย
โอ้
เราก็จะมีรายได้เพิ่ม อันนี้ที่เรากำลังทำอยู่เราทำเป็นเรียกว่าเป็น
ครับ
testing area sandbox เพื่อจะทำเป็น
ครับ อ๋อ
Industry 4.0 concept สำหรับ SME
อ๋อ อา
SME หลายที่ก็จะมีเครื่องแบบเนี่ยกลึงสายปาดเจาะ
อ๋อ
ทุกเครื่องก็จะมีพนักงานยืนอยู่หนึ่งคน
ครับ
ถ้าเปลี่ยนจากพนักงานออกเป็นหุ่นยนต์ อันนี้ยังไม่ใช่ 4.0 เรียกว่า automation เป็น automation คือใช้หุ่นในการทำงานแต่เราบอกว่าถ้าเรามองเป็น
อาๆๆ อ๋อ
Industry 4.0 เนี่ย
ครับ
พอมีออเดอร์เข้ามาปั้งแผนกวางแผนก็วางแผนในคอมพิวเตอร์
อืม อือฮึ
คำสั่งที่วางแผนเนี่ยก็จะวิ่งไปที่นี่
อาๆ
เสร็จแล้วถ้าให้เต็มรูปแบบจะต้องมีเอาวัสดุมาลำเลียงให้สัมพันธ์กับแผนการผลิต แล้วมันก็ผลิตของมันเอง
ครับ
ไอ้เทคโนโลยี 5G เนี่ยจริงๆมันจะมาตอบโจทย์เรื่องพวกนี้
โอ้ครับ
ด้วยเหมือนกัน เพราะว่า 5G เนี่ยจะทำให้การสื่อสาร
ครับ
เร็วขึ้น
ใช่ๆ
ถ้าเกิดสื่อสารไม่ real time เราก็จะไม่รู้ตอนนี้หุ่นยนต์อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อถึงคนที่ใช้หุ่นยนต์เพื่ออุตสาหกรรมเนี่ย
ฮะ
มันจะมีเรื่องของค่าแรงมาเป็นตัวแปรใช่ไหมครับ
ครับ อุตสาหกรรม จะต้องทำกำไร
ครับ
ธุรกิจต้องทำกำไร
ครับ
จะใช้อะไรเพื่อจะทำกำไร อันนี้คือโจทย์หลัก ค่าอะไรบ้างที่เป็นทำให้เขาได้กำไรลดลง
อา
เขาพบว่าค่าแรง
ครับ
เพราะค่าแรงเนี่ยมันจะต้องเพิ่มขึ้นทุกๆเดือนทุกๆปีถูกไหมฮะ
อือฮึ
เขาก็เลยบอกว่าถ้ามีตัวมาแทนคน ก็จะทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยได้กำไรมากขึ้น
อา
หุ่นยนต์ก็เลยเกิดในต่างประเทศ
ครับ
อันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยค่าแรงก็แพงขึ้นเยอะ
อา
แต่เมื่อเทียบกับราคาหุ่นยนต์เนี่ย
ครับ
ความคุ้มค่าการลงทุนยังอยู่ในระดับ 5 ปี
5ปี
5-7 ปีนี่
คือคุ้มทุน
ถึงจะคุ้มทุน
โอ้ครับ
ซึ่งภาครัฐก็มองเห็นประเด็นนี้
อา
BOI ก็เลยออกแพ็กเกจมาเพื่อที่จะช่วย ถ้าใครที่จะลงทุนระบบนี้ไม่ต้องเสียภาษี ผมสามารถเอาภาษีกำไรที่ต้องเสียภาษีเนี่ยสมมติผมเสียภาษีปีละ
อา
10 ล้าน
โอ้ครับ
สมมุตินะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าคุณไปวางแผนมาเลย สมมติ 3 ปีคุณเสีย 30 ล้าน ถ้าคุณเอา 30 ล้านนี้ไปลงระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของคุณในโรงงาน ถ้าคุณใช้คนไทยเป็นคนที่ช่วยทำ
อา
และพิสูจได้ว่าคนไทยมีส่วนเกี่ยวข้องเกิน
โอ
30% ขอ้ง 30 ล้านเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
คุณสามารถ waive ภาษีได้ 100%เลย ก็แปลว่า 30 ล้านไม่ต้องเสียสักบาท
โอ้
แต่ถ้าคุณไม่มีคนไทยมาถึง 30%คุณสามารถ
ครับ
waive ภาษีได้ 50% แปลว่า
อาๆ
30 ล้านเมื่อกี้ที่ไปลงอ่ะลดได้
อา
15 ซึ่งประกาศในของ BOI เนี่ย
ครับ
รอบแรกเนี่ยหมดอายุไปแล้วเมื่อเดือนธันวาปีที่ผ่านมารอบแรกนะฮะ
อ๋อ
ซึ่งประกาศมา 3 ปี
ครับ
ปรากฏว่าคนที่ happy ก็คือต่างชาติ
อ้อ
เพราะว่าเดิมไม่เคยได้ 50% จู่ๆได้
อ๋อครับ
50% ถูกไหมฮะ
อืมๆ
ต่างชาติก็เลย happy ตรงนี้ก็เลยมีคนมาขอเยอะซึ่งส่วนใหญ่ที่ขอเนี่ยเป็นต่างชาติ
ครับ อ๋อๆ
รอบนี้ BOI ก็ต่ออายุอีกรู้สึกจะ 2 ปีมั้งฮะถึง 65 เราก็พยายามหาทางว่าทำไงให้คนไทยเนี่ย
ครับ อา
อยากได้ 100% บ้างประเด็นหลักก็คือว่า ความคุ้มค่าการลงทุน
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์เนี่ยยังสัมพันธ์กับค่าแรงเป็นส่วนใหญ่
เรายกตัวอย่างเปรียบเทียบระหว่างไทยกับสิงคโปร์เห็นความแตกต่างชัดเจน
ค่าแรงขั้นต่ำของสิงคโปร์เนี่ยประมาณ 1,200 ค่าแรงขั้นต่ำของไทย
ครับ ครับ
300 แปลว่าถ้าไทยคุ้มค่า 4 ปีสิงคโปร์ซึ่งค่าแรงมากกว่าเรา
ครับ
4 เท่าก็จะเหลือปีหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูสถิติเนี่ยประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีหุ่นยนต์อุตสาหกรรมต่อจำนวนประชากรสูงที่สุดในโลก
ครับ
เหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ครับ
ค่าแรงประชากรแพงเพราะฉะนั้นพอแพงเป็นหุ่นยนต์และคุ้ม
ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับคนไทยในการผลิตหุ่นยนต์นะครับก็แนวโน้มการลงทุนเรื่องของการพัฒนาหุ่นยนต์นี่สูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
คือหุ่นยนต์นี่ไม่ได้นับแค่ที่เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นหรือว่าเป็นหุ่นยนต์ที่แบบเป็นมนุษย์
ครับ ไม่ใช่ หุ่นยนต์อุตสาหกรรมด้วย
ครับ
อ๋อในโรงงานที่แบบเป็นแขนจักรกลที่อยู่ในสายพานการผลิต
ครับ ใช่ สำคัญมาก ครับ
อันนั้นก็นับว่าเป็นหุ่นยนต์เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ซึ่งผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่า
ครับ
บริษัทไทยที่ผลิตหุ่นยนต์เครื่องจักรแบบนี้เนี่ยส่งออกไปขายในต่างประเทศมากถึง12ประเทศเป็น
อ่า ครับ
ครับ
ฝีมือหุ่นยนต์จากคนไทยทั้งนั้น
ครับ
โอ้ฟังแล้วก็ชื่นใจเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเนี่ยฮะนี่คืออุตสาหกรรมใหม่เทคโนโลยีใหม่นวัตกรรมใหม่ที่จะทำให้ประเทศไทยนะฮะ
ครับ
ก้าวไปข้างหน้าได้ทัดเทียมประเทศอื่นๆสากลทั่วโลกแน่นอนนะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของมิติโลกในค่ำคืนนี้นะครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันเสาร์เวลา
ครับ ครับ
4 ทุ่มครึ่งนะครับคืนนี้เรา3คนพร้อมทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ